Hone Serum ขวดนี้ของผมเนี่ยนะครับผมทำมาเพื่อให้ตอบโจทย์ปัญหาเรื่องของผิวหน้าโดยเฉพาะนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยเชื่อไหมครับผมเองเนี่ยต้องไปถ่ายรายการทั้งวันนะฮะมีเรื่องต้องคิดเยอะแยะมากมาย แต่งหน้านอนดึกปัญหาที่เจอนี่คือบอกเลยครับว่าหน้าเนี่ยแบบโทรมสุดๆเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆเนี่ยทำสินค้าที่เกี่ยวกับผมก็คือไลโอไปแล้ว ก็ทำสินค้าที่เกี่ยวกับหน้าไปด้วยเลยดีกว่านะฮะก็เลยทำโฮนนี่แหละครับคือผมเองเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะครับก็เลยต้องเลือกเซรั่มที่เน้นสารสกัดธรรมชาติที่ปลอดภัย แล้วก็เห็นผลจริงนะฮะคือผมเองทดลองเองแล้วก็ปรับสูตรกับผู้เชี่ยวชาญที่เกาหลีมากกว่า 6 เดือนเต็มนะครับตอนแรกจะไปเป็นขวดเล็ก ๆ แบบนี้ฮะแล้วค่อยๆทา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 ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยประมาณสัก 3 เดือน แล้วก็เลยตกลงที่จะทำ Hone Serum ขวดนี้นะครับมีนวัตกรรม biofilm นะฮะที่ได้มาจากสารสกัดสาหร่ายโดตี้จากอินโดนีเซีย แล้วก็ยังมียางทาร่าจากเปรูนะครับที่ช่วยเรื่องของการยกกระชับผิว ลดเลือนริ้วรอยนะครับกระจ่างใสช่วยผิวของคุณนั้นแข็งแรงขึ้นนะฮะและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะผมเองเนี่ยใส่สารสกัดที่ชื่อว่ากรงเล็บปีศาจหรือว่า Devil Claw Root เนี่ยนะครับใส่เอาไว้เนี่ยเพื่อช่วยเรื่องการลดการระคายเคืองโดยเฉพาะ Hone Serum สัญชาติเกาหลีขวดนี้ ครบจบพี่บอกเลย น้องต้องลอง